กิจกรรมปฏิบัติการล่าปลาต่างถิ่นที่จะให้นักเดินทางนั้นเข้าร่วมกิจกรรมตกปลาไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเพื่อรับโบนัสพิเศษและแลกเป็นของรางวัลรวม 420 Primogem แต่ก่อนจะไปดูกติกากิจกรรมกันนั้นนะครับช่วยกดไลค์กด sub กันก่อนถ้าว่ากดไลค์กด sub กันแล้วนะครับก็เชิญชมคลิปกันได้เลยครับ สวัสดีนักเดินทางที่ผ่านเข้ามาเยือนและลานทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปทำกิจกรรมที่มีชื่อว่าปฏิบัติการล่าปลาต่างถิ่นของ Genshin Impact ที่จะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆที่มีแรงผจญภัยตั้งแต่เลเวลที่ 20 ขึ้นไปได้ทำกันนะครับในเนื้อเรื่องต้นกิจกรรมนี้นะครับเกมจะพาเรามารู้จักกับจาร่าผู้ช่วยของกรมประมงเมืองฟอนเทนนี่แหละครับและในปัจจุบันนะครับก็ดันมีปลาเอเลี่ยนหรือว่าปลาต่างถิ่นเนี่ยบุกเข้ามาในน่านน้ำของเมืองฟอนเทนเป็นจำนวนมากทำให้ระบบนิเวศได้ปั่นป่วนส่งผลเสียมากมายเลยละครับแถมน้ำในเมืองฟอนเทนเนี่ยนะฮะยังถูกนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าฟอนต้าด้วยนั่นเองทำให้อาจเกิดผลเสียต่อการผลิตและก็ทำให้ขาดรายได้ไปในอนาคตด้วยครับ ทีนี้นะครับก็เกิดเป็นกิจกรรมที่จะให้นักเดินทางอย่างเราเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือจาร่าผู้ช่วยของกรมประมงคนนี้ด้วยวิธีการจับปลาด้วยตะข่ายขนาดต่างๆยังไงล่ะครับโดย gameplay นี้นะครับจะสร้างเป็นบ่อปลาใหญ่ๆขึ้นมาฮะให้นักเดินทางสามารถเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนๆก็ได้เช่นเดียวกันครับโดยการจับปลาแต่ละชนิดแต่ละขนาดเนี่ยนะฮะก็จะมีคะแนนที่แตกต่างกันออกไปนะโดยในระหว่างการจับปลานะครับเราก็จะมีสถานะที่วนไปเรื่อยๆอยู่นั่นก็คือการโยนตะข่ายเพื่อจับปลาเมื่อจับปลาได้แล้วนะครับก็กลับมาโยนตะข่ายใหม่ลงไปจับอยู่แบบนี้เรื่อยๆครับและนอกจากขนาดของปลานะครับจะสัมพันธ์กับคะแนนที่เราจะได้แล้วเนี่ยตัวตะข่ายนะครับก็มีส่วนในการจับปลาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าปลาแต่ละชนิดนั้นก็จะใช้ขนาดของตะข่ายที่แตกต่างกันออกไปขนาดของตะข่ายนั้นนะครับก็จะไปสัมพันธ์กับราคาที่จะต้องจ่ายด้วยครับถ้าหากเราใช้ตะข่ายใหญ่ราคาก็จะสูงและเมื่อเราใช้เหรียญเพื่อโยนตะข่ายหมดแล้วนะครับก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีเหรียญเพื่อโยนตะข่ายต่อการจับปลาของเราก็ต้องยุติลงด้วยครับ แต่ไม่ต้องห่วงไปนะฮะเพราะถ้าหากเราจับปลาได้เนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญคะแนนจากปลาที่เราจับได้ด้วยเอามาแลกกับการโยนตะข่ายลงไปจับปลาใหม่ยังไงล่ะครับคอยดู balance เหรียญให้ดีนะครับเพื่อเอาไว้แลกกับตะข่ายเพื่อลงไปจับปลาให้ได้ก็พอครับ และในระหว่างการท้าทายอยู่นั้นนะครับปลาต่างถิ่นก็จะทยอยกันออกมาให้เราจับด้วยโดยปลาต่างถิ่นนี้นะครับจะมีขนาดพิเศษและก็โอกาสจับได้ที่น้อยมากๆครับแต่ถ้าหากว่าจับได้เนี่ยนะฮะคะแนนที่จะได้ก็สูงมากเช่นเดียวกัน ทีนี้เมื่อเราจะเริ่มกิจกรรมนะครับก็ให้เราไปขวบจาร่าอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็เลือกเริ่มจับปลาและเริ่มปรุงอาหารได้เลยครับ เมื่อเข้ามาหน้ากิจกรรมแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีช่องสะสมคะแนนในการจับปลาได้ในแต่ละวันเอาไว้ด้วย อย่างในวันแรกนะครับจะจำกัดอยู่ที่ 1,000 คะแนน และจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกๆ 2 วันครับจนถึงคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 คะแนนเลย และของรางวัลสูงสุดสำหรับคนที่ทำคะแนนสะสมได้ครบ 3,000 คะแนนนั่นก็คือ 400 Primogem รวมจากเนื้อเรื่องอีก 20 Primogem ครับนอกจากรางวัลคะแนนการจับปลาแล้วนะฮะยังมีรางวัลปฏิบัติการพิเศษที่เราสามารถทำให้ครบได้ภายในวันแรกๆเลยครับโดยรางวัลนั้นนะครับก็จะเป็นปลาสะสมชนิดพิเศษและของรางวัลอื่นๆอีกเล็กน้อยครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับกดเข้ามาก็จะเห็นว่า gameplay นั้นมีอยู่ด้วยกัน 2 โหมด นั่นก็คือโหมดร่วมมือหรือโหมดการเล่นหลายคนเล่นกับเพื่อนๆนั่นเองครับและอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดประลองก็คือโหมดแข่งขันนั่นเอง โดยในโหมดร่วมมือนั้นนะฮะจะทำการสุ่มเลือกเพื่อนๆเข้ามาร่วมทีมกับเรานะครับเราก็แค่กดยอมรับเพื่อเข้าร่วมเท่านั้นเองและเกมนะครับก็จะสุ่มเลือกปลาที่มีคะแนนพิเศษมาให้เราด้วยให้เราเตรียมจ้องดูเจ้าปลาตัวนี้เพื่อจับและรับคะแนนพิเศษนั่นเองครับ เมื่อเข้ามาใน gameplay แล้วนะครับทางด้านขวาของจอนะจะเห็นเป็นระดับของตาข่ายอยู่นะครับเพื่อนๆสามารถกดเลือกเปลี่ยนขนาดของตาข่ายตามราคาที่ต้องจ่ายได้เลยนะโดยตาข่ายขนาดเล็กจะมีราคาอยู่ที่5เหรียญตาข่ายขนาดกลางนะครับจะมีอยู่ที่ราคา20เหรียญและตาข่ายขนาดใหญ่ราคา60เหรียญนั่นเองครับส่วนทางด้านบนตรงกลางหน้าจอนะฮะจะเป็นแต้มที่เราทำได้ในแต่ละรอบครับโดยเริ่มต้นนั้นนะฮะเกมจะให้เรามา 1,000 เหรียญเพื่อใช้ในการแลกตะข่ายนั่นเองและเมื่อเราแลกตะข่ายมาจับปลาได้นะครับก็จะบวกคะแนนจากชนิดปลาที่เราจับได้เข้าไปครับแต่ถ้าหากว่าเราจับปลาไม่ได้นะครับก็จะเสียเหรียญไปจากการแลกตะข่ายครั้งนั้นนั่นเองครับ ส่วนทางด้านซ้ายของหน้าจอนะฮะก็จะเป็นคะแนนที่เราทำได้โดยจะแบ่งออกเป็นรายบุคคลเลยนะครับ จบครบเวลาที่ gameplay กำหนดทีนี้เราก็มาดูคะแนนของเรากันฮะ โดยเราสามารถเล่น gameplay นี้ไปได้เรื่อยๆเลย จนกว่าเราจะสะสมคะแนนเพื่อแลกรับของรางวัลได้ครบนั่นเองครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งนั่นคือโหมดประลองนะฮะ จะเป็นการที่เราต้องเล่นสะสมคะแนนเพื่อเอาไปอวดในบันทึกของเพื่อน ที่เกมนั้นจะสร้างลำดับคะแนนของเพื่อนเราที่ทำเอาไว้ได้นั่นเอง ส่วนการเล่นนั้นนะครับก็เหมือนกับโหมดร่วมมือเลยฮะ เพียงแต่จะเอาคะแนนไปไว้ในบันทึกนั่นเองครับสำหรับใครที่จะรอให้กิจกรรมเปิดครบคะแนน 3,000 คะแนนแล้วค่อยมาเล่นทีเดียวก็ได้ หรือว่าจะค่อยๆเล่นไปทีละวันสะสมไปเรื่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันครับ แต่อย่าลืมนะว่ากิจกรรมนี้มีขึ้นจนถึงวันที่ 17 มีนาคม 2025 นี้เท่านั้นพลาดอดรับ 420 Primogem นะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าทำให้เพื่อนนักเดินทางสนุกสนานมีความสุขแล้วก็รบกวนช่วยกดไลค์กด sub ช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมในอนาคตกันนะ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลากันไปก่อนแล้ว แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ